สวัสดีครับผมบอยธนบัณฑ์นะครับวันนี้เราจะให้ดูเหรียญหล่อ,หอที่แพงที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับคือเหรียญหล่อหอลวงพ่อไปไวัดกำแพงเหรียญนี้นะครับผมเนี่ยครอบครองเหรียญน,นี้มาไม่ต่ำกว่า4 5, 6, 6, ี่ห้าปีหกปีกี่ปีก็ไม่รู้จําไม่ได้นะแต่อยู่กับผมนานมากครับแล้ววันนี้นะครับพอดีผมมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าพี่บอยผมมาอยากเห็นตอนแกะออกจากกรอบเนี่ยผมโหแกะจากกรอบนี่ผมไม่อยากแกะนะพูดตรงนะอันนี้เลี่ยมมาไม่ต่ำกว่า4ี่0ห้าปีนะอันเนี้ยองเนี้ย นะครับแล้วก็พอดีน้องเขาบอกว่าถ้าพี่บอยแกะเลยเขาจะเช่าผมนะฮะเหรียญนี้จะเช่าจากผมนะครับผมบอกโหจริงๆิงห่วงก็ห่วงอยู่แล้วปฏิกิริยนี้โคตรคลาสสิกเลยแต่นะครับทนเงินไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูครับอยากจะแกะแล้วก็บอกว่าอยากจะให้เพื่อนๆดูตําหนีด้วยเอาแกะดูนะครับโอ้โหดูเสียงเพาะมากมากเลยนะครับปัจจุบันนะมีของปลอมเรียนแบบเอาไปเล่นปฏิกิริยแบบผมเลยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าปฏิกิริยนี้มันโบราณครับ ของป้อมเห็นของผมเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปก๊อปปี้การเล่นปติกมาแล้วไปหลอกคนเยอะแยะโดนกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับของแท้นี่เหรีนี้ถูกแกะปะติกแล้วนะครับเหรียญในตำนานเหรียญนี้ถูกแกะปะติกวันนี้ละโอ้โหกระเด็นใส่ตัวเองครับนี่นะนี่มีห่วงทองด้วยเห็นไหมห่วงบนห้อยโอ้โหแกะได้ไหมเนี่ยนี่ดูสิ อื uh huh. เดี๋ยวในตำนานวันนี้ถูกแกะออมาแล้วนะครับกระเด็นไปด้านหลังเออโอ้โหแกะออกมาแล้วอยากจะบอกอ้วนเลยว่าไม่ขายได้ไหมโอ้โหดูสิก่อนอื่นเราต้องดูนะครับวิธีการดูเด่นพอไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆอ,อธิบายฟังนะครับนี่เราให้สังเกตเส้นข้างนี้ก่อนเดี๋ยวเรา ไม้ฮะอันนี้อันนี้ก็ได้อันเล็กนี่ก็ได้แนวนี้แนวนี้นะของแท้เนี่ยจะมีเส้นตรงนี้คมคมไล่ลงมาจากตรงนี้นะครับคมคมเนะยเดี๋ยวผมจะใท้ดูนะฮะเห็นไ,ไหมมีเส้นซ้อนใต้ขอบในคมคมเลยคมคมเลยนะฮะของแท้จะต้องคมมากๆของเก๊มีไหมมีนะครับมีนะฮะแต่วิธีการสังเกตเราต้องดูธรรมชาติอย่างอื่นด้วยนะครับนี่อืม ผมมันจะชอบดูพวกเม็ดไขป่ปลาพวกเนี้ยเม็ดไข่ปลานีบนี้ครับเม็ดไข่ปลาคมๆนะครับพวกนี้คมๆธรรมชาติการหล่อนะครับที่สําคัญขอบข้างแล้วเราจะดูพวกเม็ดไข่ปลาก่อนมาพวกเม็ดกลมๆเม็ดเกินนะฮะหล่อเกินๆแบบนี้ฮะเม็ดกลมๆตรงเอ้าแขนเนี่ยให้เราสังเกตธรรมชาตินะครับดูร่องนี้ร่องนี้ตรงนี้นครับนี่จะมีขีดจะมีแบบเป็นเส้นในแม่พิมพ์เนะนี่ยเนี่ยทะลุมาตรงนี้แหลมๆตรงนี้ทะลุมาเนี่ย เหมือนบากลงไปอ่ะเห็นไหมมุมนี้มุมที่เราชี้เห็นเมื่อกี้นะครับนี่คือธรรมชาติจริงๆครับผิวพันธุ์ของเขาเนี่ยวลาแทบปอย่างนี้โหนี่เพิ่งแกะมานะครับเลี้ยงมาห้าสิบปีวันนี้เพิ่งออกมาโดนอากาศนะครับนี่ขอบข้างเท่าอ,อย่างนี้เลยขอบข้างเท่าเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างมันเลยโหคลาสสิกจริงๆนะครับเรี่ยงน,นี้ ดูธรรมชาติเนี่ยหล่อแบบนี้นะจะเป็นหล่อพ่อเงินวัดบางคานกระแท้นะถ้าหล่อแบบนี้เนื้อแบบนี้บางคานกระแท้นะแบบนี้หล่อพ่อเงินวละบางคางนี่เนื้อเดียวกันเลยนี่ดูธรรมชาติต้านหลังที่ผมสังเกตนะให้เราสังเกตตรงนี้สลอีนะครับคำว่าอ่าสลอีแล้วก็ไม่เอกคําว่าที่จะมีเส้นแตกอยู่ข้างๆตรงนี้ครับมันเป็นที่แม่พิมพ์ทุกองค์เห็นไหมเห็นไหมคมๆอย่างนี้ ต้องมีเส้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ธรรมชาติพื้นพื้นผิวมากขูกขะขูขะมีเม็ดแร่มเม็ดทรายนะครับนี่คือธรรมชาติแบบนี้แล้วก็ที่สําคัญนะครับชนวนการเทนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็หักชนวนมีเห็นมากเพื่อนเพื่อนสังเกตนะผมจะอธิบายฟังนะเหรียญหล่อเนี่ยเขาตีพิมพ์ด้านหน้าแล้วก็ตีพิมพ์ด้านหลังก็คือใช้คุณทีนคุณเทียนนะตีที่บล็อกนะครับแล้วก็เป็นบางสองแผ่นมาประกบกัน ฉะนั้นการเทการหล่อเนี่ยจะต้องเป็นสองชิ้นประกอบหน้าหลังอ่ะอันนี้องค์นี้เห็นชัดเลยใช่ไหมเดี๋ยวดูนะนี่เป็นร่องตรงกลารรงของนี้นะอันนี้เป็นประกรบหน้าหลังร่องตรงกลางเห็นไหมแต่เราดูนะนี่วิธีการเทประกรบอันนี้ก็เทประกรบแบบโบาราณก็คือการหล่อเป็นสองอุ่นเทียนหน้าหลังอย่างนี้ประกรบอย่างนี้ตรงกลางนี่เป็นช่อชนวนนะฮะที่เขาหักมานี่เห็นไหมเราดูกันไล่ๆธรรมชาติเอาเห็นไหมประกบแบบนี้เพื่อนเพื่อนดูค่อยๆยศึกษานะครับ คลิปเนี้ยรับรองนะครับเป็นแน่นอนนะครับไม่โดนเจไม่ไม่โดนเจ๊เก,เก,ก็ได้พาแท้สองอย่างนะครับเนี่ยแต่นี่คือ basic เบสิกเบื้องต้นนะครับแต่สุดท้ายธรรมชาติในการเทการหล่อนะั้นสำคัญสําคัญที่พิมพ์นะครับหยิบม,มาพิมพ์ใช่นะครับนะพิมพ์ใช่มีเส้นแซนตรงนี้นะครับมีเส้นบากตรงขอบตรงนี้นะครับพื้นผิวมีธรรมชาติการเทการหลอ่อนะด้านข้างมานจะเป็นรอยประกบนะครับแต่ถ้าเห็นประกบชัดๆเลยก็เจได้นะ ด้านหลังมีไม่ไอสาีไอตรงข้างๆสารีนะครับไม่เอกเนี่ยจะมีเส้นคมๆตรงนี้นะครับนี่คือธรรมชาตินะครับและพื้นผิวธรรมชาติแบบนี้นะครับแท้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ขายผมได้นะครับใครมีแบบนี้สวยๆนะหลายๆล้านบาทผมรับเช่านะครับสนใจนะครับอยากขายนะหรือถ้ามีแล้วอยากขายนะสนใจนะติดต่อทางที่แอ s ไซ n b o ีเลขหกหกตัวนะครับส่งรูปมาทางแอ s ไซนีเลขหกตัวหรือถ้าคาใจ แล้วแบบส่งมาบอกไม่อ่านสักทีเว้ยหรืออ่านไปแล้วไม่ไม่ตอบกูสักทีมาได้ครับที่ห้างพันทิพย์งานวงลวานชั้น3ร้านบอยธวัชชันเปิดทุกวันนะครับมาได้เลยครับบอยธวัชชันยินดีต้อนรับครับโอเคครับสวัสดีครับ